กราบสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องยามมื้อแลงนะครับเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะ สุผู้สุคนทั้งใกล้ทั้งไกลพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ได้มาพาเข้าครัวคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ได้เมนูนี่เลยพ่อแม่พี่น้อง ไส้กรอกเด้อ ไส้กรอกหรือว่าใส้อั่วนั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่อั่วหมูเนาะ แซ่บๆนำกัน กำลังดังไฟอยู่พ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวสอนนำเด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องปายเนาะ สุผู้สุคน เดี๋ยวมาเฮ็ดกินแซ่บๆกัน ย่างใส้อั่วแล้วก็ตำบักหุ่งพ่อแม่พี่น้อง มาไปรับชมกันเลยพ่อแม่พี่น้อง เด้อพ่อแม่พี่น้อง ย่างใส้อั่วพ่อแม่พี่น้อง แซ่บๆนำกันพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวย่างใส้อั่วเสร็จแล้วก็บ่าวสอนสิไปตำบักหุ่งพ่อแม่พี่น้อง กินกับตำบักหุ่งนี่นะ ข้าวเหนียวแซ่บๆนำกันพ่อแม่พี่น้อง สุดยอดอาหารบ้านเฮาเลยพ่อแม่พี่น้องนะ มานำกันเลยครับเด้อ อยู่ใกล้ทั้งใกล้ทั้งไกลเนาะพ่อแม่พี่น้อง จวดๆนำกัน ใส้อั่ว แซ่บๆหอมๆ ถ่านไฟอ่อนๆ พ่อแม่พี่น้อง แซ่บ คิดอยากพ่อแม่พี่น้อง นี่นะ เข้ากันเลยกินกับตำบักหุ่งพ่อแม่พี่น้อง